เขาสิว่าโอ้ยตั้งแต่กี้หมอลำเพิ่นมีสุดสะแนนเด้เพิ่นมีเนิงเพิ่นมียาวอย่าให้มันถิ่มเพราะว่าซุ่มสิรักษาซุ่มหมู่นี่ก็บ่หลายปานใดมีอยู่รักษาสิ่งคำว่าสิ่งมันคนละอย่างอันนี้เสียงแค้นสุดสะแนนนี่เป็นลายลำแต่หมอลำยังอยากฟังแค้น แม่นวานเดินนายโอ้ยทุกมือนี้แบบใหม่เขาลำทุกมือนี้กันแบบใหม่เขาลำเบาน้ำทำน้ำสีนินตองของเขาบ่มีเอาคนกันมาลงต้มหมูสัทธาจ้างเป็นเงินโตสิหาเกี่ยวคนไปน้ำคนก่อนดีฟังเดิมแม่ละคันในมือนี้ละอีนางสิไปในเรื่องเป็นก่อนตอนนั้นเด้อตอนพระสัพพัญญูเบื่อกามตามเรื่องตอนเพิ่นเนาในห้องพระนครตุมไผ่พระองค์เลยคิดได้ใจเศร้าก็มองจังนั่นแหละก็จะได้ย้ายจากห้องไปอภิเนกชมสวนอาราชาในยานโดดระบังทางกลางห้างเห็นคนไตคนเฒ่าไปคนชราคนแก่กับถึงท่าลูกน้อยนอนไหใส่ทางพระองค์หยุดโดดนิ่งกันโดดนิ่งดึงบาลโสกาเทรวดาบันดลแปลงละเป็นคนนอนข้างกองตายง่ายทองพระองค์มองดูแล้วก็จิบใจก็วิงวอนวิงวอนวิงวอนละวิงวอนเกิดนั่นเด้อไปนั่นเด้อนั่นเด้อเกิดความกลัวละสะท้อนสะอ่อนโอใส่โตแล้วละจะคิดเอาโอเป็นที่สลดใจหาละหรือไทยใจมองหันป้องได้บ่มีผลสาละละวนเวียนความตายเก็บแก่เกิดแด่ตายว่านี่หนีพ้นบ่มีพระองค์คิดทอนี้มากกะแดนเลยกายคิดเห็นไพ่รุ่นหลังดังเดียวกันนี้พระองค์มีใจเศร้าเงาเหลือไทยใจต่างใจตากะเทวทูตตอนใดกันทอนไทยมาทำให้พื้นหินพระองค์คิดบ่เว้นอยากหาบางทางหนีสารถีเลยกลับเต่าขึ้นเมื่อบ้านพ่อไปถึงปังกวกจิตจะกระมองมวนอยากหาทางหลีกพ้นเจ็บไข้เจ็บตายเป็นน้ำความสัวลายไปเนาจองตัณหาอาลาวิชามนมังมืดมนบนเกี่ยวตัณหานี่มันคือแนวยุ่งแนวยุ่งไปรุ่งลังจำจองพระองค์อ่อนอยู่ห้องใจหอนดังไฟพระองค์เลยคิดได้อยากหาบางทางไปตัดอะไรทั้งละบ่ห่วงยังพอดีว่าละอยากหนีไปสังกโพธิญาณตัดเจตทั้งสูงเพชรลูกน้อยก็จะลอยห่วงเมียพระองค์คิดเอาเอื้อน้ำอ่อนละหุ่นพี่พำอันเพชรลาพิมพระบำเพ็ญหลับนิ่งนอนอยู่ในมุงบ่มีเอ็ดอิงก็น้อยสนมนั่งทั้งหมื่นพิมพระหลับแนบนิ่งอยู่ในมุงบ่ตี เอากลับขึ้นมาอีกแล้วตี ไปฮอดใจว่างั้น <laughs> ตอนนั้นเด้อตอนนั้นเด้อเหยียบนิ่งละวางไก่กันห้วยเสียงลมกวยใบตานแจงวีตีไม่ในละนอกสานี่กระดิ่งของตองติงตองติงออกว่าปีผู้ต้อยต้องต้องต้องกระดิ่งของกำนครพระองค์กรมเบิงหลอน ดังไปเนื้ออ่อนเมียกวนทั้งละหุ่นพ่อศิลาเจ้าให้ละแต่นอนก่อนจับไปก็เอามันท่านพ่อคู่กันไปเนาะ โอ้ยกูรนายไอ เอากังแทนพ่อหอเราอีมันเอาสองคนนั่น เทวดาเอาเงินมาให้ลูกดู เอาผู้ละเศร้า เสียงลมกวยใบตันเก่งวีตีไม่ในด้านเอากสกัดนี่กระดิ่งทองตองตุ้นลิงตองติงลมนั่นเด็กกระลมมาติดผู้ต้อยตองกระดิ่งของกำนครพระองค์กรมเบิงหลอดไปเนื้ออ่อนเมียขวนทั้งล่าหุ่นพอศิลาเด้อเต้าให้เจ้านาครสั่งไปของปังแทนพอหอละวิมันอาจเจียววังกวงกองปังพ่อดัตตัดสั่งแล้วเลยอื่นสถานยามเรียกนายฉันท่านคนดวนมาบรอซาฉันเอ้ยฉันให้มึงไปเอามาขันธการีบด่วนส่วนนายสันอุกาปนพร้อมใจมาชวนนายสันผูกมาอันพร้อมใจมานายสันเลยบอซาเตรียมแต่งอาชนัยขันลาตกาผ้าสีใส่อันมาพร้อมจอมลาสุริก็เลยไปนายจะก็เลยยางเลยยางออกนั่นเด้อออกจากปางยาซาตีมาเล่นไว้ได้ยินเดินเดินเดินได้ยินลมพัดไปไปไพวิดเดวไปตำนอไพสุนโคกเนินเดินเจ้าเขานั้นเป็นยามแจงเชงต้องไก่สบางกะสบางพระองค์เลยเล็งมากะเท้าห้องสุนทางบางกุกห้องกองทุกกะทากันถ้ากะแทนี้โอ้ยโอ้ยเสียงกลมกุบอนอมไม่พระองค์ไว้ว่าเปล่าเสาดิมากะยางมากะจะไปถึงบางแม่น้ำอารมณ์กวงหลวงถึงบนนั่นเป็นหาดเบืองใส่ละสะอาดใส่เขาพระจันทร์แสงเบาทรงใส่เขาจ้านี่ลันชาน้ำเอินหาโรมาเป็นซื่อพระองค์ลงจากมาโอ้ยมา แล้วกะตา โอ้ยมาผ้าไว้ขนาด มาเฝ้าออกจากหอปังพระ พระองค์ลงจากมาขันมา แล้วกะบอจามเดี๋ยวพระองค์เตรียมตัวก่อน พระองค์ตัดพระโมลีแล้วสิพาไปสิพาเดินป่าเดินโคกพวกกลับขึ้นเลยล่ะแท้ว สิพาอีพอมักกะท่ายกแล้วมักฟอน พระองค์ลงจากมามายืนอยู่บ่มีติ่งคิดคะนิ่งถึงหลวงนอโพธิญาณแก้ว บารมีที่เคยสั่งแต่ปังหลังสา เส้น สาธุเด้อ ขอให้เป็นดังแห่งมโนน้อมกูสุเนว ขอให้ได้มีเจ วมาตัดเจตพระโมลีทรงเกสีบรรพชิตขันห่มเหลืองถอนคิวถือเป็นพรหมจรรย์แล้วทันที ด่วน บอกนายฉันและมา โอ้ยขึ้นบ้านว่าอย่านาน ฉันเอ้ยฉัน ให้เธอไปกล่าวตาน บอกอ่อนพิมพาเด้อฉันเด้อ บอกเล่าว่า สิทธัตถะเพิ่นทรงศีลอยู่ฝั่งโน้นมา ละเพิ่นสิเอาต้นเข้าในพระธรรมให้ล้นฟัง พระองค์ตรัสสั่งแล้วก็เลยข้ามดอกย่างกาย ละพอแต่ตรัสสั่งแล้วพอเตรียมท่าทางหนี มาได้ยินคำตัดทานพระองค์เพิ่นทรงศี ละพอได้ยินคำต้านพระผู้บานต้านกล่าว มาเลยอกแตกมา โอ้ยตายถิ่ม อยู่วางดอนอ่อนซ้อนเด้